โอ้ย วันนี้นกนักจริงๆ เจ้า ฝรั่งเปิ้นว่าหวาน เปิ้นฮ้องว่ามือเวยว่ะ นกมือเวยว่ะ นกหยังว่า นกนางนวลก็ว่านี่ ก็บ่ฮู้ดอกว่ามือเวยมันคือ แต่ถ้าเป๋นพวกสัตว์ปีกเปิ้นก็ฮ้องโฟเกอ รวมๆ กั๋นนั่นน่ะ ฟลูเกอนั่นน่ะ ประเภทสัตว์ปีกอะ แต่นกนี่เปิ้นฮ้องว่ามือเวย ดู ดูเป็ด เป็ด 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 เป็ดมันกิ๋น เอาเป็ด เป็ด เป็ด เป็ดหากิ๋น เป็ดหากิ๋นน่าฮักขนาดเลย เป็ดปาบ เป็ดปาบขาสีส้ม ดู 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 โอ้โห นักขนาด วันนี้นักจริงๆ เลยอะ นักมากเลยอะ ดู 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 โอ้โห ดูมันอยู่ตี้เนินนะ แกบอกหื้อระวังเน่อว่ะ เธอระวังนะ ระวังนะว่ะ พวกอันนี้นะ โอ้ย งาม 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 นี่ดอกอะหยังก็บ่ฮู้นะ งามขนาดเลย สุดยอดเลย วันนี้นกนักขนาดเลย ดู ดู ดูความงามของมัน ฮะ นี่ต้นทราแวไวเดอร์ อันนี้ห้างเปิ้นแป๋งใหม่เด้อ ตั้งแต่ปี๋แล้วบ่แล้ว ต้าเดียวนะห้างนี่นะ เปิ้นจะแป๋งใหม่อะ Dieser Objekt wird Video แบบว่า อัน เปิ้นมีกล้องจับด้วยเนอะนี่นะ นะ แดดมาละ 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 โอ้ย หนาวเลย มาเจ้า มาเจ้า มาแอ่วพาร์คด้วยกั๋นเจ้า วันนี้ปามาแอ่วพาร์คนกเจ้า นกนักแต๊ๆ เจ้า นกนักขนาดเลยเจ้า ดู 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 ดูความงามของนก นกมือเวอ เปิ้นฮ้องว่านกมือเวอเน่อ ว้าว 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 สวยงามมากค่ะ